สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ ซึ่งกาชาในวันนี้จะเป็นของ Tokyo Revengers ครับ แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ figure นะครับ จะเป็น stand อะคริลิกครับ 1 ครั้งอยู่ที่ 400 เยนครับ ต้องบอกว่า line up เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะว่ามีตัวละครถึง 7 ตัวด้วยกันครับ แถม stand อะคริลิกก็ใหญ่มากๆเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ เป้าหมายของผมในวันนี้ก็คือหมุนจนกว่าจะได้ตัวที่อยากได้นะครับ นั่นก็คือจิฟุยุแล้วก็ไมกี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวแรกกันดีกว่าครับ มีใครชอบทำเหรียญหล่นตอนหมุนกาชาเหมือนผมบ้างไหมครับเนี่ย โอเคครับ หมุนไปเลยครับ ตัวแรกออกมาแล้วครับ ตัวแรกเป็นคาสโตราครับ แคปซูลครั้งนี้จะเป็นสีใสหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเล็งไม่ได้นะครับว่าตัวต่อไปจะออกมาเป็นอะไร ดวงล้วนๆเลยครับ เรามาดูตัวที่ 2 กันดีกว่าครับว่าจะออกมาเป็นตัวอะไรครับ ตัวที่ 2 ออกมาเป็นดอราเคนครับ โอเค ดีครับ ยังไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวที่ 3 กันดีกว่าครับ ตอนนี้ตัวที่ผมอยากได้ยังไม่ออกมาเลยนะครับ ถ้าออกมาเร็วๆก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวที่ 3 ออกมาแล้วครับ ได้เป็นบาจิซังครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว 3 ตัวนะครับ แต่ตัวที่ผมอยากได้ยังไม่ออกมาสักตัวเลยครับ ต่อไปเลยครับ ครั้งที่ 4 ครับ โอกาสจะซ้ำนี่ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้ายังไม่ซ้ำได้ก็น่าจะดีนะครับ ออกมาเป็น อ้าว คาสโตราซ้ำตัวที่ 2 แล้วครับ และที่น่าเสียดายก็คือคาสโตราขายได้ราคาไม่แพงเท่ากับตัวละครอื่นๆนะครับ ออกมาเยอะแบบนี้อาจจะเจ็บได้นะครับ เรามาดูตัวที่ 5 กันดีกว่าครับ โอเค ได้ตัวอะไรเอ่ย อ้าว คาสโตราซ้ำตัวที่ 3 แล้วครับ แหม เหนื่อยนะครับ เวลาเราหมุนกาชาแล้วมันไม่ได้ตัวที่อยากได้มาครับ ลุ้นต่อครับ ตัวที่ 6 ครับ ตัวที่ 6 ออกมาเป็นมิตสึยะครับ ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้มิตสึยะครับ แต่ตัวที่ผมอยากได้ก็ยังไม่ออกมาครับ มาหมุนครั้งที่ 7 กันดีกว่าครับ โอเค มาลุ้นกันดีกว่าครับ อ้าว ได้แล้วครับ จิฟูยุครับ ดีมากเลยครับ ได้ตัวที่อยากได้แล้วไง วันนี้ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ
และนี่ก็คือสแตนอะคริลิกที่ผมหมุนกาชามาได้ทั้งหมดในวันนี้นะครับ 7 ครั้งด้วยกันครับ ได้มา 5 ตัวครับ น่าเสียดายนะครับ ขาดไมกี้แล้วก็ทาเคมิจิครับ แล้วก็ได้คาสโตราซ้ำมา 2 อันครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้จิฟุยุตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดมาก็พอแล้วนะครับ เรามาดูแผ่นปิดกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น line up ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 ตัวครับ แล้วก็ stand อะคริลิกค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับว่า stand อะคริลิกจะมีความใหญ่แล้วก็สวยงามขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เป็นโดราเค็งครับ นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ เป็นเหมือนลายหินนะครับ แล้วก็มีชื่ออยู่ข้างล่างครับ แล้วส่วนที่เป็น stand อะคริลิกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ พอต่อมาเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับ เหมือนเป็นภาพวาดอีกทีครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เป็นฉากหลังเป็นเมืองชิบูย่าด้วยนะครับทำให้ภาพนั้นดูเหมือนกับว่ามีมิติมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ stand อะคริลิกค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวฐานก็ใหญ่พอสมควรครับทำให้ตั้งได้มั่นคงดีนะครับ เสียอย่างเดียวครับ ตรงนี้เหมือนจะมีตำหนินิดนึงนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัลแรกครับดอราเค็งครับ ต่อมานะครับเป็น stand อะคริลิกของจิฟูยุครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นฐานนะครับ มีชื่อจิฟูยุเขียนอยู่ครับ แล้วด้านขวาก็จะเป็นตัว stand อะคริลิกครับ เราไปต่อกันดีกว่าครับ พอต่อมาเสร็จแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับจิฟูยุรูปนี้น่ารักมากๆเลยนะครับกำลังเอามือล้วงกระเป๋าครับ แล้วฉากหลังก็เป็นเมืองชิบูย่าเหมือนกันครับ พอมาเรียงกันนี่น่าจะต้องสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ หรือว่าใครเป็นเมนของจิฟูยุก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ ต่อมาครับตัวที่ 3 ครับเป็นของบาจิซังครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นฐานนะครับ มีเขียนคำว่าบาจิครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นตัว stand อะคริลิกของบาจิซังครับพอต่อเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เท่ไม่แพ้กันเลยครับ ฉากหลังก็ทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วส่วนที่เป็นผมเนี่ย เหมือนกับว่าจะมีเป็นขอบสีม่วงๆนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเมืองชิบูย่ายามค่ำคืนที่มีแสงไฟนะครับ จากร้านรวงต่างๆนะครับส่องมากระทบตรงเส้นผมพอดีครับ เท่ไม่แพ้กันเลยครับบาจิซังรูปนี้ครับ ต่อมาครับเป็นของมิตสึยะครับ พอต่อมาเสร็จแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ มิตสึยะเขาก็กำลังล้วงกระเป๋านะครับ แล้วก็หันหลังมานะครับทำหน้าแบบนี้ครับ ส่วนที่เป็นต่างหูก็ทำออกมาได้สวยดีนะครับ เมืองข้างหลังถึงจะแม้จะเป็นเมืองชิบูย่าเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีฉากหลังที่แตกต่างกันออกไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ stand อะคริลิกของมิตสึยะเนี่ยก็ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะครับ ใครที่เป็นเมนของมิตสึยะน่าจะดีใจนะครับ แล้วนี่ก็คือ stand อะคริลิกของมิตสึยะครับ ต่อมาครับ stand อะคริลิกอันสุดท้ายที่ผมได้ซ้ำมาถึง 3 อันด้วยกันก็คือของคาสโตราครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อกันดูดีกว่าครับ พอต่อมาเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับคาสโตราเขาก็จะเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อของแก๊งของเขาเองนะครับ แล้วก็มีต่างหูที่เป็นรูปกระดิ่งแบบนี้ครับเขาทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าภาพวาดก็ออกมาสวยคมกริบเลยครับ ส่วนฉากหลังก็ทำให้ภาพดูมีมิติเหมือนกับของคนอื่นๆนะครับ แบบนี้ครับ มีใครเป็นแฟนของคาสโตราบ้างครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็คือสแตนอะคริลิกของคาสโตราครับ หลายๆคนน่าจะอยากรู้ถึงความใหญ่ของมันนะครับ ผมก็เลยลองเอา Capsule Collection Figures ของ จิฟูยุ มาตั้งเทียบให้ดูนะครับ เห็นแค่นี้ก็รู้เลยนะครับว่าขนาดมันค่อนข้างที่ใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นสแตนอะคริลิกที่มีราคาแค่ 400 เยนเท่านั้นเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสแตนอะคริลิกที่มีความใหญ่ขนาดนี้แล้วปกตินะขายน่าจะเกือบ1,000 เยนครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วเป็นแฟนของ Tokyo Revengers นะครับ ห้ามพลาดเลยครับกับกาชาครั้งนี้ครับ แล้วนี่ก็คือสแตนอะคริลิกทั้ง 5 ตัวละครที่ผมได้มาจากการหมุนกาชาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ครับ ความใหญ่แล้วก็ฉากหลังที่เป็นเมืองชิบูย่าแบบนี้นะครับ พอเอามาต่อกันแล้วเนี่ยสวยมากๆเลยครับ ทำให้อยากจะได้ของทาเคมิจิแล้วก็ไมกี้มาให้ครบเซตเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนนะครับ ว่าจะไปหาซื้อมาหรือว่าจะไปหมุนเพิ่มครับ แต่ต้องบอกเลยว่าความสวยแล้วก็ขนาดเนี่ยสมกับราคา 400 เยนนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วก็ชอบมากๆเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้นะครับ ไปหมุนกาชาจับฉลาก ชอบการรีวิวอนิเมะหรือว่ารีวิว figure เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะมีการไปหมุนกาชาจับฉลากอะไรแบบนี้ครับอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ดูคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปแน่นอนครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย